กราบคารวะเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมด้วยคณะท่านเจ้าภาพและกายสังขารกายทรง อาคันตุกะทุกท่านนะครับ สิบนิ้วพนมกราบไหว้วิงวอน กราบเทพไทยเท้า เทวา ทุกกายทรงทุกกายสังขาร ของเทพพยดา ท่านเชิญมาด้วย จิตจำนง กราบขอขมาแด่ครูอาจารย์ หากลูกนั้น ผิดพลาดประการใด หมอคิวเมืองปราจีนรู้แน่ ต้องขอขมา ไหว้ท่านก่อนนะก่อนเริ่มพิธี โลกร้องควรมาฝากท่านผู้รู้ ผมยังไม่ดังช่วยอุ้มชูที หากวันนี้ท่านชื่นชอบโปรดหาอีกที งานหน้าถ้ามีเชิญท่าน หาไป